ตีความหมายของพุทธะผิด พระพุทธเจ้าท่านสอน ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของร้อน โดยร้อยเปอร์เซ็นต์ เออถ้าใครบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นของร้อน อืมขันธ์ห้านี่เป็นตัวทุกข์ นี่เห็น เห็นผิดนะ คุณคุณเชื่ออยู่ฝั่งเดียวแล้วคุณกำลังยึดมั่นถือมั่นนะพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมคู่ไว้เสมอ นะฮะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นทั้งของร้อนและของเย็นตามเหตุปัจจัยนะแม่ อย่างเช่นแม่ได้ยินเขามาด่าเนี่ยเป็นของร้อนไหม เขามาด่าเราอะ
อ๋อมันก็
ตามธรรมชาติของมัน
มันก็ร้อนอะเนาะ
เออเป็นของที่ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าภาษามาแบบนี้ใช่ไหมเพราะเราจำได้มันเป็นคำที่ไม่ดี
ใช่
คำที่รุนแรงสำหรับสำหรับมนุษย์ใช่ไหมผู้ศึกผู้เรียนรู้มาจิตใจมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเขามาชมเรานี่เป็นของเย็นไหม
ก็เป็นของเย็น
เออนี่คือพูดเรื่องหูนะ
อ่า
ตาก็เช่นกัน
อืม
จมูกก็เช่นกันดมของเหม็นก็เป็นทุกข์อ่ะเป็นของร้อน
เหม็นก็
อืมถ้าดมของหอมก็เป็นของเย็น
ของเย็น
อืมเป็นสุข ลิ้นก็เหมือนกัน ถ้าสัมผัสน้ำร้อน หรือสัมผัสของไม่อร่อยมันก็เป็นของร้อนใช่ไหมเป็นทุกข์สัมผัสของอร่อยก็เป็นสุขเป็นของเย็นก็แค่นั้นเองกายเหมือนกัน ใจเหมือนกันก็แค่นั้นเอง แต่ใจเนี่ยจะเป็นสภาวะหลอกสภาวะรองรับอายตนะห้าข้อห้าตัวตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็รวมลงที่ใจ ใจมันเป็นผู้รับอารมณ์อ่ะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีใจจริงๆนะคือสมมุติไม่ได้มีอายตนะทั้งหมดคือสมมุติอย่ายึดมั่นถือมั่นเอาไปสอนต่อ อืมให้เราเข้าใจไปแบบนี้ว่ามันเป็นแค่นี้ อย่าไปหลงเอา สิ่ง ตรงนี้ไปเป็นความรู้เออมันก็จะเข้าไปอยู่ในพลังอวิชชา นะฮะอย่าเชื่อนะให้เข้าใจในขณะนั้นแล้วก็ทิ้งไปเลยคือชี้ตรงๆมันหยาบมันง่ายๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามสาวกองค์ใดคนใดก็ตามบอกว่า ถ้าเขาพูดทำฝ่ายเดียวเนี่ยเขาหลงนะ นะฮะเขากำลังยึดมั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ เขาปฏิเสธสิ่งหนึ่ง พุทธเจ้าท่านพูดทำเป็นกลางๆพระองค์พูดทำคู่อยู่เสมอว่า อายตนะเนี่ยมัน มันเป็นของร้อนก็ได้ของเย็นก็ได้ นะฮะ เออร่างกายเนี่ยมันให้ทั้งสุขทั้งทุกข์ นึกออกไหมฮะ ความไม่เที่ยงของมันเหตุปัจจัยเนาะอนิจจังเนาะอยู่ภายใต้กฎอนิจจังเนาะ เออ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวตนแต่เราอะคือมันด้วยความไม่รู้ไงมันมีอวิชชาครอบเราก็เลยเชื่อว่าทุกสิ่งอะมีตัวมีตนจริงๆแค่นั้นเองมันมีความเชื่อกระบวนการความเชื่ออยู่การสืบต่อตั้งแต่เด็กจนโตไงฮะ เราถูกสอนมาให้ดำเนินชีวิตไงมันเลยเกิดองค์ความเชื่อมนุษย์ถูกสอนให้ฉลาดให้ใช้ชีวิตเป็นมันก็เลยมีองค์ความเชื่อตรงนี้มีอุปทานตรงนี้ขึ้นมานะฮะ แต่มันมีปัญญามาคู่กันด้วยนะอืม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้สอนให้มนุษย์ใช้ชีวิตเป็นน่ะมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่มันก็เหมือนคน คนที่อยู่ป่าอยู่เขาไม่มีความรู้อะไร ก็เหมือน หาเก็บนู่นเก็บนี่กินกัดไปเหมือนสัตว์เดรัจฉานน่ะ ถูกไหมล่ะฮะ การดำรงอยู่ก็ลำบากไงก็ พระเจ้าท่านก็ตรัสไว้อย่างนี้แหละอืมแต่ไม่มีใครรู้หรอก ผมเอามาพูดเป็นเวอร์ชั่นของผม แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินพระพุทธเจ้าพูดแบบนี้นะ <laughs> ในพระไตรปิฎกก็ไม่มีนะ นะแต่วิญญาณพุทธสิงผมแล้วไงผมก็จะอธิบายได้ในการตรัสรู้ธรรมของผมนี่แหละผมอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้อย่าง อย่างเรียบง่ายและเรียบคายได้ดีด้วยนะฮะ
แต่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความจริงหมดเนาะ
อืม ใช่
มันก็เป็นความจริงนะ
มันไม่มีอะไรเที่ยงไง
อ่ามันมันก็ไม่เที่ยงด้วย
เออ
ทีนี้
มันเป็นกฎของมันอยู่อย่างนี้กฎธรรมชาติ
อ่ามันขึ้นมาเรา เราก็ไม่ได้เห็นหรอกแต่เราเห็นด้วยปัญญาเนาะ
ใช่
เห็นด้วยปัญญา
แต่การที่เราจะเห็นปัญญาเราไม่มีวันเห็นได้ แม่ตามสิ่งทางตามเส้นทางนี้มานานขนาดไหน
อืมไหว
กี่ปี
อะไรกี่ปี
แม่ตามเส้นทางเนี้ย
โอ้ที่จริงแม่แม่ชีบวชแต่เป็นสาวนะ
ก็นี่ไงตอนที่แม่บวชเป็นสาวแม่แม่
เออ
ต้องการรู้เส้นทางนี้ใช่ไหม
ก็อยากรู้เส้นทางนี้แต่ว่าไม่มีใครสอนแล้วก็ไม่เคยได้ยิน
เออเห็นไหมล่ะ เออ อืมแล้วแม่ล่อนเล่พเนจรตั้งแต่เป็นสาวอายุเท่าไหร่
โอ้ยังไม่ถึงยี่สิบเลยยังไม่ถึงยี่สิบเลย
อ่า แล้วแม่เพิ่งสว่างเพิ่งเข้าใจตอนเนี้ยแล้วก็เล่ร่อนมาจนแก่ขนาดตอนนี้อายุเท่าไหร่
โอ้หกสิบหกแล้ว
เออ กี่ปี
โอ้โห
สี่สิบกว่าปี
ไม่ไม่ไม่ตอนเอ่อตอนช่วงนั้นน่ะช่วงที่เป็นสาวมันคือคือโดนโดนโดนกระแทกอย่างแรงก็สึกไม่เอาเลย
ไม่ใช่มันก็มันก็สี่สิบห้าสิบปีนะ
แต่แต่ที่ที่เข้ามาจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ได้ได้สิบปีแล้ว
แต่มันมีมันมีรอยเชื่อมอยู่ตรงนั้นก่อนใช่ไหมล่ะก็ถือว่าเป็นเป็นเส้นทางแรกๆเออเห็นไหมล่ะแล้วมาเจออาจารย์วิทย์
ใช่ ใช่ อืม
มาหาอาจารย์วิทย์ตรงเนี้ย
สองสามสี่ปีนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องแนวทาง
กี่วัน ก็นี่ไง
แล้วก็มามาอยู่ที่อุบลนี้ก็ ก็เกือบสองพรรษา
อืม
พอพรรษาที่สอง
ก็ไม่ได้อะไรเลยจากส่วนนั้น
ก็ยังไม่ได้ยังเอาไม่ถูกเพราะว่าเขาก็พูดแบบลอยๆเราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม อืม อืม
ก็เลยนั่ง
เขาอธิบายส่วนนี้มันเขาเขายังไม่เห็นตรงส่วนนี้เขายังไม่ได้ทำตาเห็นธรรม
ก็ให้ดู
เขาแค่รู้อะไรบางอย่างเป็นองค์ความรู้อยู่ในรังอวิชชานั่นแหละ
ไม่ เขาสอนบอกว่าให้ดูลมอย่างนี้เราเราก็ดูไม่เป็นเนาะมันมันรำคาญอะคือรำคาญคือเหวี่ยงทิ้งหมดเลย
มันไม่ใช่เส้นทาง
แล้วก็ดึงขึ้นดึงลงแล้วก็พอมัน
เออ เรา เราไม่มีกรรมส่วนนั้นกับเขาเราก็เลยไม่ไปทำทำเขาไงแค่นั้นการดูลมมันต้องมีกรรมร่วมกัน
มันเหวี่ยงออกเลยนะมันไม่เอาเลยไม่เอามันไม่เอาเลยนะทั้งวันมันก็ไม่เอาไม่เอาได้ทำไงดี
มันถึงไม่ทำ อืม อืม
ก็พยายามที่ว่าเอาเอาสติพอเก่งแล้วให้มาดูปลายจมูกใช่ไหมที่เขาสอนเนาะ
อืม
ทีนี้เอ๊ะมันก็ยังทำไม่ได้มันก็มีเผลออยู่ มีเผลอ
อ๋อมันก็ไม่ใช่เส้นทางไปรักษามันไว้นะมันก็ธรรมชาติของมันมันต้องออกไปรับรู้อย่างอื่นมันก็มีเผลอบ้างสิ
มัน อืม
ไปรักษาให้มันอยู่ปลายจมูกอยู่ตลอดเวลาได้ไง
มันมันก็ไม่ใช่เราก็ดูว่ามันก็ไม่ใช่นะเอ๊ะมันตัวไหนกันแน่นะเนี่ย เออมันก็ไม่ใช่ ยังไงก็คงมุ่งมาทางนี้แหละจะมาตั้งใจจะมามาอย่าง
นี่แหละทุกคนก็มุ่งมาหาผมคุณเพ็ญก็ไปทำมาหมดแล้วใช่ไหมล่ะไปปฏิบัติไปอะไรไม่ชีนั่นที่ก็หลายที่ใช่ไหม
ทุกที่เลยที่เขาว่าเจ๋งๆดังๆ
อืม ไปก็ไม่ได้อะไร
ไป <coughs> ไปจังหวัดเลยก็เป็นวัดป่าเหมือนกันแต่ว่ามองดูก็ไม่มีวิธีก็เต็มไปหมด
มันไม่เกี่ยวกับวัดป่าวัดบ้านไงมันไม่ได้เกี่ยวตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เราออกบวชแค่แค่เราไม่เจออาจารย์วิทย์ตั้งแต่เป็นตั้งแต่นั่งอยู่บ้านแบบกระดิกขาเนี่ยแค่เลียดตีนอยู่อะ
อืม
เออแล้วสนใจธรรมะแค่เลียดตีนอยู่อะ แล้วก็อื้อวิวาสนา คนนั้นอ่ะขายของอยู่เมียเขาไปออกปฏิบัติธรรมไปรักษาศีลเขานี่แค่ขายของอยู่คลองถม
อืม
ขายไปขายไปคิดผมเด้งเขาฟังสักหน่อย
อืม
มันเกิดอะไรบางอย่างเห็นไหมเขาไม่ได้แสวงหาเลยเขาฟังผมไปฟังผมไปจนเกิดความสว่างขึ้นมา
อืม อืมพอรู้ขึ้นเนาะ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมล่ะพอเขาฟังไปเรื่อยๆมันเกิดความสนใจจริงๆมันอยากออกจากกัน
ใช่มันมัน อืม
ตรงนี้จริงๆอยากหมดหลงอ่ะ
อืม
เออมันมีตัวตนมันเห็นตัวตนของตัวเองไงทีเนี้ยพอฟังไปสักระยะนึงทำไมสิ่งที่เราไม่ได้สนใจมันโอ้ที่ว่าตัวตนมีเรามีอะไรมันเกิดขึ้นมาเองให้เราให้แกเห็นเองให้แกรับรู้เองว่าโอ้แล้วก็ฟังไปฟังไปมันคลายตัวตนออกไปเรื่อยๆเกิดความสว่างไหลไปเรื่อยๆนี่วาสนาของเขานะ โดยไม่เคยเจอหน้าอาจารย์วิทย์ เขาเรียกว่าบรรลือสีหนาฏไปตามสายเสียงตามสาย อืม นะฮะตาม ยูทูบ เพราะฉะนั้นวิญญาณพุทธะผมเข้าสิงเวลาผมทำคลิปอ่ะ แล้วเวลาผมเปิดดวงปัญญาแต่เวลาเปิดดวงปัญญาเนี่ยพุทธะกำลังมันเยอะ อืม
แต่ที่จริงวิธีเนี่ยประมาณสิบสองสิบสามนะ
อืม
มันเกิดความเบื่อหน่าย
แม่ผมจะถามใคร เวลาผมทำคลิปนี่อย่างเก่งก็ชั่วโมงนึงว่านานแล้วนะพุทธะจะสิงแค่ชั่วโมงหนึ่งสูงสุดแต่เวลาผมปลดล็อกนี่พุทธะสิง ครึ่งวันเลยนะบางทีทั้งวันเลยนะ
มาเรื่อยๆเรื่อย
โอ้โหหลายชั่วโมงอ่ะพูดอ่ะ
ๆยิ่งพูดยิ่งไหลมาใช่ไหม
อืม เมื่อกี้ออกไปพักผ่อนแป๊บเดียวพุทธะ ออกไปนอนเล่นแป๊บเดียว อืมพอคุยไปคุยมาพุทธะเฮ้ยเข้าไปสิงอีกหน่อย ธรรมะมันนิดเดียว อืมทำทั้งหลายทั้งปวง
อาจารย์จะเล่าให้ฟังสมัยเป็นเด็กสิบสามสิบสี่นี่ไงเจนี่แหละ
อืม
เราครอบครัวเราก็ไม่ใช่ครอบครัวคนรวย
โอเค